ครับช่างฟ้อง รถเป็นไรนะ
เร่งไม่ได้ครับ
อืม อาจารย์ฟ้องเป่าคาถาแป๊บเดียวรู้เรื่องอะ รุ่นไหนเนี่ยศูนย์สาม ขอไขควงหน่อยไขควงแบน ไปดูสิว่ามันเป็นอะไร Excel เอ ไอ Set Auto ไฟกระพริบสีแดงนะครับ กระพริบตัวนี้หมายเลขสี่กด Excel Sensor Excel Sensor ก็คือ ตัวนี้ ลองแงะดูดิ ปิดกุญแจก่อน สดสดร้อนร้อนๆสายไฟขาดไหม ถอดปลั๊กเสียบใหม่เลย อ่า ลองไปเอาตัวนั้นมาลองดูด้วย แล้วก็กุญแจ ก็ยังขึ้นอยู่นะครับ น่าจะวอลลุ่มเสียขึ้น Excel Sensor ลองสตาร์ทดู เร่งไม่ได้นะครับ ขึ้นตลอด ถ้าไม่สายไฟขาดก็ตัวนี้เสียแล้ว สดๆร้อนๆ เก่าเก่าเนาะ หายเฉยเลย หมุนนี่ มันเร่งๆไหมพี่ เร่งใช่ไหม โอเค ลองสตาร์ทดูนะครับ บอกเปิดปิดกุญแจให้พี่หน่อย เซตหน้าจอเลย โอ้ภาษา มันเป็นภาษาด้วยเราขอเซตภาษานะครับโอเครู้เรื่องแล้วตัวนี้เสียนะครับ แล้วก็ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวผมขอเซตเปลี่ยนภาษาก่อน สวัสดีครับ